อะไรสังขยาฟักทองกินแล้วไม่อยาก ไม่ตอนนี้เพิ่มพลังไขมันแล้วนะ ทำไมไม่ฝากเขาขายบ้าง หนูชื่ออะไร ชื่อนัท
ทรงจะเลิกทรงเหรอครับทรงว่า
แซ่บอีหลีกินบ่ เฮ็ดจักบาทอีกเฮ็ด
สองถ้วยก็อันนี้
เฮ็ด
ร้อยยี่ของผมสอง สองร้อยบาท เรียกแม่เรียกแม่มาให้ อันนี้ให้หน่อยดิเขาเนี่ย ลูกค้าประจำนะ
เรียกแม่
เอากัน อ่ะเอา
ขายแตงโมให้ยายรัตด้วยเด้อแตงโมไม่เอ้ยหวานหวานจ้าชิ้นละห้าบาท
เข้ามากินอยู่ตลอด อ่าตั้งแต่ร้านเดิมจนมาเปิดร้านใหม่ อยู่ข้างปั๊มปตทผาติ
ครับ
ขายอยู่ที่ร้านแตน
ครับ
ก็ขอเชิญชวน ผู้ที่ผ่านไปผ่านมา แวะทานราดหน้ายอดผักของ คุณสำเร็จด้วยนะคะ อร่อยจริงค่ะ เยี่ยม <laughs> อร่อยมาก
แต่ก่อนผมก็ขายอยู่ที่ข้างธนาคารกรุงศรีครับหน้าโรงเรียนมาลีสี่แยกกบินทร์บุรี ก็ เจอพิษโควิดรอบที่แล้วก็ยังพอทนฮะแต่พอมารอบนี้ก็ถือว่ามันก็เอาการเหมือนกัน ก็เลยหยุดไปพักหนึ่งประมาณสักสี่เดือนถึงห้าเดือนประมาณนี้เออ แต่ก็พอหลังจากนั้นก็ อยู่บ้าน กักตัวอยู่บ้านทำอะไรก็แค่อยู่บ้านแล้วมัน มันทำให้ตัวเองแบบ ยังไงอ่ะมันมันไม่มีอะไรที่จะเสียไม่มีอะไรที่จะ เงินก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีงานไม่มีทำเอ่อ ของอะไรที่เคยรักเคยหวงแหนที่ติดตัวมาสิบยี่สิบปี ก็หายไปทีละอย่างสองอย่างเออมันก็เลยทำให้ผมแม่แบบว่า ถ้าเราอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วเออก็จำเป็นก็คือว่าต้องมาเออ ลอง ลองเปิดใหม่อีกครั้งสู้กับสู้กับเขาให้ได้ สู้กับมันให้ได้เพราะว่าชีวิตไงมันไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วครับ ผมก็เลยได้มาเปิดที่นี่เออ ผมเลยได้มาเปิดที่นี่ก็คิดว่า ก็ ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะครับป้องกันตัวเองพยายามรักษาตัวเองพยายามป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด
ช่วงนี้ส่วนมากเขาซื้อไปกินที่บ้านหรือมานั่งที่นี่
มันก็ส่วนมากก็ไปบ้านเยอะครับไปบ้านเยอะเพราะว่าส่วนมากเขาก็ต่างคนต่างก็ระวังกันนะฮะ แต่ก็บางทีก็ส่วนส่วนน้อยที่นั่งกินที่นี่ครับเพราะว่าผมจะไม่ค่อยให้นั่งกินอะไรมากมายก็ให้เขาซื้อกลับบ้านไปบางทีเขาก็โทรสั่ง